สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ 1 นาทีกับพี่เก่งค่ะ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนออนไซต์นะคะ และวันนี้ค่ะ รายการ 1 นาทีกับพี่เก่ง ท่านรองมีข้อมูลข่าวสารอะไรมาแจ้งให้นักศึกษาทราบ เราไปติดตามกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะ EP 3 ค่ะ เราก็มาอยู่กับรายการ 1 นาทีกับพี่เก่งค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามท่านรองกันนะคะว่า EP 3 ท่านรองมีข้อมูลข่าวสารอะไรจะแจ้งให้แก่นักศึกษาทราบบ้างค่ะ ท่านรองเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่อุ๊สวัสดีครับลูกๆนักศึกษาทุกคนนะครับ2 ปีเต็มนะครับที่เราห่างหายจากการเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะสถานการณ์โควิด -19 วันนี้มหาวิทยาลัยพร้อมแล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับที่เตรียมพร้อมการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยแบบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นลูกๆไม่ต้องกังวลนะครับที่มหาวิทยาลัยเตรียมความพร้อมในการดูแลลูกๆเมื่อได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับใครที่ติดเชื้อโควิด -19 เราก็จะมีศูนย์ SRU Home Isolation นะครับที่จะคอยดูแลลูกๆเป็นที่พักพิงในยามที่ลูกเจ็บป่วยนะครับเพราะฉะนั้นห้องเรียนของเราพร้อมเปิดรับสื่อการเรียนการสอนของเราพร้อมที่จะดูแลลูกๆทุกคนที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างวิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยแห่งความจงรักภักดีเหนือเกล้าและเราจะร่วมกันพัฒนาชุมชนท้องถิ่นไปด้วยกันนะครับเจอกันครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราครับ
เป็นไงบ้างคะ EP 3 นะคะ นักศึกษาทุกท่าน ก็ได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่ท่านรองได้แจ้งผ่านรายการ 1 นาทีกับพี่เก่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้นักศึกษาทุกคนพลาดโอกาสในการรับข้อมูลข่าวสารจากกองพัฒนานักศึกษาค่ะ รบกวนทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดหัวใจให้แก่ รายการ1นาทีกับพี่เก่งด้วยนะคะ แล้วพบกัน EP 4 ค่ะในสัปดาห์ต่อไปนะคะ และทุกคนคะวันนี้อย่าลืมทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ